สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ก็ได้มีโอกาสหรือว่าในมีเวลามาเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลเนาะอยู่ที่วัดสีเมืองบน่อนี้จะเป็นบ่อนที่วัดศักดิ์สิทธิ์ที่คนลาวมักไปเฮ็ดบุญที่หลายที่สุดเนาะก็คือวัดสีเมืองจะกว้วงเลยทุกคนอันนี้เราก็ได้ซื้อสังฆทานซื้อน้ำเนาะมากับมูสองคนก่อนอื่นเราก็มาเลาะบึงซื้อสังฆทานเนาะนี่จะมีขนาดน้อยขนาดกลางขนาดใหญ่เนาะ ราคาแสนห้าสองแสนสี่แสนเนาะตามลำดับเลยคือเราจะเลือกเอาตัวที่ว่าเหมาะสมเนาะแล้วก็พอดีครับอ่าสิ่งที่ว่าเราจะฮ็ดทำบุญนำทานเนาะคือฮ็ดซ้ำไหนก็นได้ที่ว่าเป็นน้ำชิดน้ำใจของเขาเนาะและ้วเขาก็เลือกเอาตัวนี้เนาะอันนี้จะประมาณสองแสนเนาะคือมันจะมีหลายยางเลยมีนมมีข้าวมียามีจอกมี อโอวันตินเนาะแล้วก็มีปงปลามีเทียนใ่เนาะแล้วก็สไลด์โบย่างต่างๆเนาะกับขีดคือมีหลายแหละสิว่าไปกระบกเมิดเนาะแล้วก็ขอบใจไหมค่าเนาะผู้นี้ทาั้งงามทั้งใจดีไหมค้าผู้นี้เนาะแนะนําดีเลยแถมเพื่อนยังยกขึ้นไปใส่รถให้พูนอ่ะโอ้ยขอาใจดีเทนอเราก็ได้ซื้อยุหนาวัดนี่เลยเนาะแล้วหลังจากนั้นพอเข้ามาก็จะ พาทุกคนมาเบิ้งเลยเนาะบรรยากาศในยูวัดนี่เป็นแนวาดไรเนาะเอาบุญมาฝากมาตอนทุกคนไปเห็ดบุญเห็ดทานนํากันเด้อเข้ามาเลยทุกคนทุกคนเบิ้งคลิปนี่ก็จะบบแปกเนาะที่ว่าไทายคือเป็นแปลกๆปอันนี้บบถือสาเราเป็นมือกล้องไม้เอาเองเป็นมือเราเนาะมันหาแต่จับกลองทายบ่แมมจักทายอย่าบู่เรื่องเลยเนาะหลังจากเข้ามาหอดเนาะก็จะได้นั่งท่าแปบ๊บนึงเพราะว่าคนมาหลายแหงเนาะมาเลี้ยงคิวกันแหละก็ว่าเนาะเพราะว่าคนก็นหลายแหงนะเราต้องได้ท่าต่างลำดับเนาะ พอได้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานแล้วกันใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเนาะแล้วก็มาเบิ่งทุกคนมีดาน,นี่มีเกิบน้ำเนาะมีทูบมีเทียนโอ้ยสารพัดหลายอย่างแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจเนาะที่ได้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดฐานู่วัดเนาะคือเฮ็ดให้เจริญก้าหน้าเนะะฟเฟาะแล้วก็ฮอดเวลาของเฮาแล้วฮาก็ทยยกไปทางต่อนหน้าคูบาเพล่นเลยเนาะมาเบิ่งคนมาโอคาดสายเลยพี่น้องนี่คนจะเต็มเนาะคือเลี้ยงคิวกันใหญ่เลนะ หลังจากนั้นนอะคูบาเพื่อนก็นจะให้พรให้ศีลนอนะคือว่าับบุญครับกุศลนําการทุกคนแล,ล้วกันล้างน้ำนอะเพื่อให้ฮอทให้ถึงยุสมกินเย็นเมื่อทุกคนนอะลวกันเพื่อนจะได้ผูกแขนให้นอะหลังจากหยาดน้ําแล้วก็จะได้ผูกแขนให้แต่ละคนหน่อยใส่ให้พรขอให้อายุดีมีแห้งอายุมันงง่นขวัญยืนมีโชคมีลาบ มีเนาะช่วยเปิดทางในการค้าการขายให้ซื้อได้ไข่ม้านเนาะและ้วก็ให้ให้อนาคตแอบจเจริญุ่งืองก้าวหน้าเนาะในเมื่อข้างหน้าต่อไปทุกคนเลยหลังจากผูกแขนแล้วเนาะก็จะไปอ่าหรือว่าไปเทไปทอกน้ำญาติเนาะไปทอกอยู่ที่ต้นไม้เนาะ ซึ่งเราจะญาติอยที่ต้นเอียงบูฮูเนาะซึ่งตัวน,นี้ก็จะเป็นต้นที่ว่ากําลังเจริญเติบโตก็คืออนาคตของเขาเนาะเฮ้ไยได้ชีวิตเจริญก้าวหน้าเขายุดธาบรรดาศักก็จะค่อยง่ายขึ้นต่อลำดับคือกับต้นไม้นี่เลยเนาะซึ่งจะได้เทลงแล้วกา็ขอพรขอ,อให้ฮอดให้ถึงเด้อู้ทธ่ล่วงรับไปกัมบมหาบุทธาพุทธสินเนาะหลังจากแช่น้ำแล้วเขาก็จะมาถ่ายรูปถ่ายคลิปเนาะ ให้พี่น้องทุกคนได้มาเบิ้งนากันความงดงามของวัดศรีเมืองเนาะซึ่งภายในจะเป็นอะไรและภายนอกเป็นอะไรเดียวมาเบิ้งนากันได้ทุกคนเนาะมาตามมาเลยซึ่งวันเสาร์อาทิตย์เนาะคนจะมาหลายเลยเนาะอันนี้ก็คือรถคือเฉพาะด้านนี้เนาะจะมีรถยานลายบันไดเนาะแล้วก็เบิง้งตามตามพิธีองประเพณีเนาะเชิดง,งามๆเลยแล้วก็เข้ามาเบิง้งด้านในเนาะมาถวายท้ายหุบ คลิแปแคบแคบนนึงอาจจะลายตาใน,นมือกล้องไม่เนาะ <c oughs> แล้วก็มาเชียงซีเนาะยกผ้าขำแล้วก็อธิษฐานไปน้ำเนาะซึ่งยกผ้าขำนี่จะอธิษฐานแล้วก็ยกขึ้น3บาทเนาะให้กายหัวหน,นึงเพื่อนบอกเนาะแล้วก็มาเริ่มอธิษฐานแล้วก็เขียมยกเนาะเพราะว่าจะนักเตอบไปเ,เนาะถ้าว่าเพื่อนว่าถ้าอธิษฐานบบได้แล้วยกบบขึ้นเพื่อนว่าถ้าอธิษฐานมันจะสําเร็จละยกขึ้นแน่นอนเนาะอันนี้ก็คือเป็นความเสื่ออันนึงเนาะทุกคนก็มาลองมา เฮ็ดปุ่นเฮ็ดชินทำกันเนาะแล้วก็มาลองยกเบิ่งได้เนาะอยู่ที่วัดสีเมืองทุกคนแล้วค่อยก็ยกไปได้สามบาทเนาะเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็มาเสี้ยงสีต่อคือเสี้ยงสีนี่จะได้ไปที่สิบเก้าเนาะอันนี้เพิ่งตนเองเดี๋ยวแท้เขาต้องเฮ็ดต้องหาถ้าบ่เฮ็ดบ่หาบ่มีเด็ดแจ้เนาะจะให้คนอื่นมาสนับสนุนแท้สนับสนุนแท้มันกันญาติเนาะอีย่างคือการเฮ็ดด้วยตัวเองดีที่สุดทุกคนเนาะอันนี้คือได้ใปสิบเก้า ซึ่งค่อยก็อ่านบ่ได้ว่าหูความหมายยังปันใดเนาะแต่ก็พอเราเดไปเราเพราะว่าอ่านมันก็จะมีเนื้อหาที่ว่าหูแนวบ่ฮหูแน่เนาะกานไปถามนั้นแนวใดที่บุดีเฮากะปฏิบัติตามหรือว่าควรระวังอาไรเนาะแนวใดดีเฮาก็คนนัานําไปใช้แล้วก็ปฏิบัติตามเนาะตอนนี้เนาะคือแนวในความคิดของค่อยอันนี้ส่วนบุคคลเลยเนาะทุกคนหลังจากนั้นเฮาก็จะพาทุกคนไปเลาะทายหูปึงอ่าในวัดเนาะที่วันเพิ่นอธิษฐานีนวันนึงเนาะ เจ่าอนนี่จะเป็นบ่อนสวยสดงดงามอีกบ่อนนึงเนาะซึ่งอยู่ในเลยจะมีหลายๆคนเข้ามาจุดธูปขอพรเนาะกราไหว้พระอยู่ในวัดในสิมเลยเนาะทุกคนวันนี้ก็ได้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเรียบร้อยเนาะคือถวายถวายสังฆทานแล้วก็ถวายน้ำเนาะอยู่ที่วัดสีเมืองเป็นวัดใหญ่เลยอยู่ในนครหลวงปูงจันเลยเนาะมากัหมู่สองคนมอบไปแล้วเนาะก็คือตันนี้ก็จะมาทายหุมเนาะเอาบุญเอาุศลนมาฝากพี่น้องทุกคนเด้อเนาะให้ท่านมียุ่ซุ้มกินเย็น ขาขายร่ำรวยบางข้างสุขภาพแข็งแรงนอนละกัอ่าเฮ็ดอยาก็ให้รับเลื่อนเนาะมังมีมังมีร่ำรวยทุกคนเดอ้อขอบใจที่ว่าติดตามเด้อพี่น้องเดอ้อ